สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hello Connoisseur Club สาม อย่างเป็นทางการนะคะ ประสบการณ์ที่เราได้มาเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถเปิดอ่านในหนังสือได้ ไม่สามารถ Search Google เข้าไปเจอได้ เราจึงต้องการที่จะถ่ายทอดประสบการณ์เหล่านี้ โดยที่เชิญท่านที่มีความสามารถ ท่านที่มีประสบการณ์และมีศิลปะในการใช้ชีวิตเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้กับ Hello Connoisseur Club ฟังนะคะ
วันนี้ค่ะดิดี้มาแชร์และแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ เอ็ม บี ที ไอ ค่ะ ซึ่งเป็นดัชนีรูปแบบการวัดบุคลิกภาพค่ะของ Myers and Briggs นะคะทำให้ทุกคนค่ะเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เพราะโดยปกติค่ะ มนุษย์ค่ะมีสองตัวตนนะคะ คือตัวตนที่เราอยากจะแสดงออกให้คนอื่นเห็น และตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งบางทีคนอื่นไม่เห็น และตัวเราเองก็ยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่าเราเป็นอย่างไรณวันนี้ค่ะในกลุ่มของ Connoisseur Club เนี่ยได้มีการแชร์ตัวตนที่เป็นสิ่งที่คนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะทำให้ทุกคนได้เห็นอีกด้านหนึ่งค่ะ มันเหมือนกับว่าเราทุกคนเนี่ยมีภาพที่คนจำเรา เหมือนข้างที่เราถนัดกับข้างที่ไม่ถนัด วันนี้เราได้เรียนรู้ทั้งข้างที่เราถนัดข้างที่เราชำนาญ ข้างที่เราเป็นออโต้กับอีกข้างหนึ่งค่ะที่เราไม่ถนัดแต่เป็นธรรมชาติของเรา เป็นการยอมรับตัวตนเราอย่างแท้จริงค่ะ
จำไม่ได้แล้วนะครับว่าการเข้าคลาสครั้งที่แล้วเนี่ยนานเท่าไหร่ รู้สึกดีนะครับที่ได้กลับมาพบเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งฮะสำหรับหัวข้อที่เรียนในวันนี้จะเป็นหัวข้อ เอ็ม บี ที ไอ นะครับเกี่ยวกับการเหมือน analyze บุคลิกตัวเองทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าเราเป็นคนประเภทไหน แล้วก็วิธีการที่เราจะดีลกับคนคู่ตรงข้ามเนี่ยเราจะดีลยังไงหรือจะนำเสนอเขายังไงฮะ
ได้เจอทีมงานได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอบรรยากาศในคลาส แล้วก็ได้เจอวิทยากรก็รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ อบอุ่น มันไม่มีความเกรงอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกๆจะแบบเอ้ยเราจะเกรงหรือเปล่า เราจะรู้จักใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วทุกคน blend กันได้แบบเร็วมาก บางทีเราไม่เคยเราไม่เคยมาวิเคราะห์ตัวเองว่าเออเราเป็นแบบนี้นะ เราเป็นคน type นี้นะ แต่ว่าพอมันมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่ที่ทำให้เราได้วิเคราะห์อะเราได้ย้อนมองตัวเองเหมือนกันว่าต่อให้เราอาจจะไม่ได้ไปในทางนั้นสุดแต่ว่าในบางสถานการณ์อ่ะมันทำให้เราคิดแบบนี้เราเป็นคนแบบนี้นี่ก็สนุกดีนะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
เรื่องที่มาเรียนในวันนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่เป็นแบบวิชาการความรู้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโซเชียล มันก็เหมือนเปิดเรื่องใหม่ เปิดโลกใหม่สำหรับตัวเอง เราก็รู้สึกว่าแบบตื่นตา เราไม่เคยได้เรียนเรื่องอะไรพวกอย่างเงี้ย คุณครูเนี่ยก็อธิบายให้เราได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วเห็นภาพ ร่วมกับการทำเวิร์กช็อปเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจตัวเองได้ชัดมากขึ้น แล้วก็เห็นถึงความแตกต่างระหว่างคน จริงๆชอบทั้งหมดอะแม้กระทั่งเวิร์กช็อปอย่างการยกตัวอย่างเคสของคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ เช่นเอาคนที่เรารู้จัก well-known อยู่แล้วอย่างแบบโอบามากับทรัมป์หรือว่าอาจารย์ถวัลย์กับอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ยมันเห็นอะมันเห็นได้ชัดอะมันเป็นตัวอย่างที่ชัดพอเห็นแล้วเอ้ยโอเค get คลิกเลย
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็รู้สึกว่าย้อน
เอ่อ reflect ตัวเอง
reflect กลับมาหาตัวเอง
คนคนหนึ่งอ่ะอาจจะมีทั้งสองสองด้าน ขึ้นอยู่กับว่าด้านไหนมากกว่าหรือน้อยกว่า
Fine tune แล้วก็ balance การใช้ชีวิตให้แบบมันไม่ต้อง
ค่ะ
extreme ไปข้างใดข้างหนึ่ง
ก็เหมือนทุกอันมันมีเป็นคู่หมดเลย
ใช
เพราะฉะนั้นแต่ละอันมันมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน
่
คือเราต้องมาปรับ balance ให้ดีในตัวเราเอง